สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมครับ วันนี้ก็สิ้นเดือนเข้าไปแล้วนะครับนักลงทุน อย่างที่กระผมได้แจ้งทุกท่านไปว่าเราเน้นเทรดหน้า sell กันมาตั้งแต่วันอังคารแล้ว แต่วันนี้ จะมีความพิเศษ เราอาจจะได้กลับมาย่อและ buy โดยกระผมได้เตรียมเหตุผลมาแจ้งกับนักลงทุนนะครับเดี๋ยวพี่ๆขา buy เริ่มนั่งยิ้มกันแล้วนะ เดี๋ยวฟังเหตุผลก่อนว่าจะยิ้มได้จริงหรือไม่ เมื่อคืนที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีครับ ส่งผลทำให้ดอลลาร์นั้นมีการปรับตัวย่อกลับลงมา แต่ถามว่าลึกไหมดอลลาร์ไม่ลึกมากนะ เพราะว่ายังไม่ผ่านพ้นจากบริเวณครึ่งทางของเทรนขาขึ้นระยะสั้นเลย ดังนั้นดอลลาร์ทรงๆไม่ได้หนุนหรือว่าเป็นลบกับทองมากเกินไป แต่ตัวที่น่าสนใจคือยิวพันธบัตรอายุ สิบ ปีครับที่ปรับตัวลงจาก สี่จุดหก เหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆถามว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยหนุนให้ทองไหมครับ เป็นปัจจัยหนุนให้ทองได้ถูกต้องครับ ผมให้ตัวนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งก็คือการชะลอตัวของยิวสิบ ปี ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือความคาดหวังว่าตัวเลขเงินเฟ้อในค่ำคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีน่าจะมีการชะลอตัวลงครับ ซึ่งมันก็จะสามารถกลับมาหนุนให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้ อันนี้ เหตุผลข้อที่สองแล้วนะครับ ต่อมาเหตุผลข้อที่สามคือเหตุผลทางด้านเทคนิค ทองคำก่อนหน้านี้ทำลักษณะแบบ bearish flag ครับนักลงทุนและเงื่อนไขหรือว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวเงื่อนไขเนี่ยมันครบแล้วกับการที่ทองคำควรจะลงต่อได้แล้วเพราะว่าหลุดจากโลก่อนหน้า แต่สุดท้ายการหลุดลงไปอาจจะฉลับนะฮะทะลุต่ำกว่าโล สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ไปสักนิดหนึ่งไปทำโลใหม่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง แต่ก็สามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้ จน pattern ที่เรียกกันว่า bearish flag นั้นอาจจะเริ่มแปรเปลี่ยนกลายมาเป็น pattern แบบตัว W ครับ ถ้าภาษาทางด้านเทคนิคเขาเรียกอะไรนะทุกท่านเขาเรียกว่า double bottom ใช่ไหมครับ แต่ตัว double bottom เนี่ยยังไม่ค่อยมีพละกำลังเท่าไหร่ ถามว่าถ้ามันลงแบบนี้ขึ้นขึ้นสร้าง low ไว้สอง low การดีดตัวกลับเนี่ยกลับได้เลยใช่ไหมคุณ สองพันสี่ร้อย ก็ถ้ามองแบบนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้ แต่ ผมเองเนี่ยไม่ได้ให้น้ำหนักมากขนาดนั้นนะ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ผมค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการทำโลให้ครบสามครั้งก่อน และถึงจะมีโอกาสในการขึ้นแบบรอบใหญ่ อ้าว ดังนั้นก็แสดงว่าหน้าบายที่คุณกำลังจะบอกนี่คือมันจะเป็นต่อแค่ระยะสั้นๆแหละครับ เขาเรียกว่า มันได้รับแรงหนุนจากการชะลอตัวของฝั่งขาเซลล์เท่านั้นเองครับ ไม่ได้แบบว่าอยากจะขึ้นด้วยตัวของเขาเองเลยนะสำหรับตัวทองคำเนี่ย ดังนั้น เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเหตุผลมันมี pattern ทางด้านเทคนิคที่มีโอกาสจะกลับตัวขึ้นได้ในระยะสั้นเนี่ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมบอกกับนักลงทุนว่าเรามีโอกาสที่จะกลับมาเทรดหน้า buy แบบระยะสั้นๆได้แล้วสำหรับในวันนี้นะครับ แต่ต้องเน้นย้ำนะ คนที่กำลังคิดว่า อุ๊ย เดี๋ยว สองพันสี่ร้อย น่าจะมาแล้วแน่เลยรอบนี้ ตัวนี้ผมเองยังตอบกับนักลงทุนไม่ได้ แต่เราจะได้รับการ confirm พร้อมๆกันช่วงตอนทุ่มครึ่งครับ ถ้าตัวเลขออกมาไม่ดี ทองคำสามารถดีดได้ ทะลุจากบริเวณ high ก่อนหน้า ขึ้นไปยืนเหนือ สอง พันสามร้อยหกสิบเก้า ได้ อันนี้โป๊ะเชะเลยครับ มีโอกาสจะกลับหน้า buy ได้สูงมาก และถ้ายิ่งขึ้นต่อจนทะลุ สองพันสามร้อยแปดสิบหก เป็นการ confirm เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทองคำนั้นกลับหน้า buy ได้แน่ๆ และการกลับขึ้นไป สองพันสี่ร้อย กว่าๆนี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังกันในวันนี้อ้าวแล้วถ้าก่อนหน้าที่ข่าวมันจะออกคืนนี่แหละคุณครับ ระหว่างวันนี้เราจะยังไงดีฮะ ผมคิดว่าทองคำจะสามารถขึ้นมาอยู่ในบริเวณโซนกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ได้ ดังนั้นถ้าใครจะ buy รอย่อและ buy มารอปิดกำไรในโซนกรอบน้ำเงินด้านบนแค่นี้ก็เพียงพอ เราไม่ลุ้นปิด สองพันสามร้อยแปดสิบ เลยเหรอครับ ใจคนเราเนี่ยอยากจะได้อยู่แล้วล่ะครับกำไรเยอะๆ แต่กำลังเนี่ยมันไม่ถึงกำลังการขึ้นของทองคำในช่วงเช้าๆบ่ายๆเนี่ยมันได้แค่นี้เองครับ สองสามสี่แปด สองสามหกเก้า ดังนั้น ถ้าได้กำไรแล้ว อาจจะยังไม่ต้องโลภมากครับ แบ่งปิดทำกำไรบางส่วนในบริเวณโซนตรงนี้เลยนะครับคำถามต่อมาคือว่าแล้วผม buy นี่ผม เอส แอล แถวไหนดีคุณครับ เราจะ buy ตรงไหนก็ได้ครับ แต่ เอส แอล เนี่ยจะจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้เท่านั้น คือการที่มี Time Frame เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่าบริเวณตัวเลข สองพันสามร้อยสิบเจ็ด หรือว่า low ใหม่ไปเลย ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแล้วก็เราต้อง cut นะครับ ไม่มีการยื้อนะ เพราะถือว่า pattern ทางด้านเทคนิคเนี่ยกลับมาเป็นหน้า sell อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเอาเรื่องราวของเทคนิคนั้นมาสู้กันครับ พี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันนะ อันนี้คือเหตุผลนะอ่ะแล้วแล้วถ้าเป็นคุณวันนี้คุณจะ buy ไหม ก็อย่างที่บอกครับ เป็นหัวข้อวันแรกของผมเลยว่า วันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมเริ่มกลับมาเทรดเป็นหน้า buy เมื่อคืนนี้ผม sell กับนักลงทุนในไลฟ์มานะครับ หลายๆคนไม่แน่ใจว่าปิดกำไรกันทันหรือเปล่า มันมีจังหวะการย่อตัวลงมา หลังจากที่ไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนะครับ เทรดกันเมื่อคืนพี่ติด sell อยู่เลยที่ สี่สิบห้า อ้าวยังไม่ได้ปิดเหรอพี่ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอย่อตัวแล้วเดี๋ยวปิดไปนะครับ สี่สิบห้า อยู่แถวไหน โอ้โห สี่สิบห้า อยู่ตรงนี้ครับ สี่สิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ห่างกันกับกราฟปัจจุบันแค่ สองร้อย จุด ยังไงเดี๋ยวย่อมาก็แบ่งปิดไปนะครับพี่ดาวบนดินนะ เพราะเมื่อคืนนี้เนี่ยผมไปเทรดหน้า sell กับนักทุนแต่ว่าปิดไปแล้วแถวๆบริเวณตรงนี้ เพราะว่ามันมีจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy น่าเสียดายจริงๆครับ เราไม่ทันได้ปิดพร้อมกันในไลฟ์เนื่องจากว่าหมดเวลากันก่อน มาทีนี้ขา buy เข้าใจตรงกันแล้ว รบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจหน่อยนะครับสำหรับขา buy นะ ก็ถือว่าเป็นความหวังของขา buy ที่ติดดอยกันมาอย่างยาวนาน ทีนี้มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell อ่ะยกตัวอย่างของพี่ดาวบดินเลยนะครับ พี่ sell อยู่ติด sell อยู่แค่ตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่าขา buy เนี่ยมันเริ่มมีพละกำลังนะ มันมีโอกาสจะขึ้นถึงโซนสีน้ำเงินตรงนี้ได้ แต่ผมก็ได้แจ้งแล้วว่ากำลัง buy เนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากเพียงพอที่จะทะลุโซนน้ำเงินตรงนี้ได้หรอกครับ ยังไงการขึ้นไปที่บริเวณโซนน้ำเงินปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีการคลายกำลังจากฝั่งของขา buy สุดท้ายกราฟจะย่อตัวกลับลงมาให้ขา buy เขาได้เติมของ เมื่อขา buy เขาจะได้เติมของ นั่นแปลว่าโอกาสที่เราหรือใครก็ตามที่ sell เอาไว้แถวๆบริเวณตรงนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะเคลียร์ได้ ก็ใช้จังหวะนั้นในการปิดทำกำไรไม้ sell ระยะสั้นไปด้วยเช่นเดียวกัน ที่นี่บางคนบอกว่าผมก็ยังไม่ค่อยชอบหน้า buy อยู่นะคุณนะ พอดีเทรดหน้า sell มาติดใจแล้วเรา sell ตรงไหนได้บ้าง โซนน้ำเงินตรงนี้ครับขึ้นไปและ sell กลับลงมาสามารถทำได้แต่ต้องเน้นทำกำไรระยะสั้นเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราจะ sell ตรงนี้แล้วจะลุ้นให้ทองคำลงแรงๆเหมือนในช่วง วันสองวันก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการตรวจสอบพละกำลังแล้วนะครับเมื่อเช้านี้พบว่าพละกำลังฝั่งขา sell นั้นมีการคลายกำลังไปเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันดังนั้นมันจะไม่เหมือนกับในช่วง วันถึงสองวันก่อนหน้านี้ขอให้ใช้หลอตน้อยๆและเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะครับส่วนหน้า sell ถามว่าถ้าเราสู้ได้เต็มที่ในตรงไหนดีครับคุณถ้าพอร์ตเล็กเต็มที่ไม่เกินสองสามหกเก้าพอร์ตใหญ่หน่อยเต็มที่ไม่เกินสองสามแปดหก อุ้ยคุณแต่ว่าผมทนต่อการโดนลากไปได้ สองพันสี่ร้อย กว่าๆเลยนะครับคำถามก็คือว่าแล้วเราจะต้องปล่อยให้กราฟมันลากเราไปทำไมครับทุกท่านในเมื่อถ้ามันทะลุสองสามแปดหกขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะกลับหน้า buy แล้วไม่มีความจำเป็นนะที่ว่าเราจะต้องสู้จนกว่าชีวิตของเรานั้นจะหาไม่ไม่ไม่ครับไม่ขนาดนั้นการลงทุนต้องมีขอบเขตและมีจุดสิ้นสุดครับนี่คือมุมมองที่ผมได้ให้เอาไว้ในวันนี้นะถามคำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกในการเทรดหน้าไหนดีครับ ถ้า ช่วงก่อนอย่างที่บอกครับเน้นหน้า sell แต่ถ้ามาในวันนี้ผมจะรอย่อ buy ละอันนี้เป็นคำตอบของผมนะครับนี่คือทั้งหมดครับนักลงทุนครับขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดโดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับโดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจและมีความสามารถมากเพียงพออย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ